อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลและยอดผู้ติดตามในตัวแพลตฟอร์ม ไอ จี กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาทำตามกันได้ไปไปง่ายกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ส่วนตัวไซต์ไอชมได้ของกันเนาะเดี๋ยวที่ลิงก์ตัวไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งาน หรือว่าจะเข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายกันได้เลยอ่าพอได้เข้ามาก็แล้วที่ส่งตัวไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้มากดลงชื่อกับสมัครสมาชิกสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานกันแล้วและไม่มีสมาชิกที่ส่งตัวไซต์ก็จะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนต่างๆตรงนั้นนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างการสมัครสมาชิก อ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันได้ และแถมด้วยหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับที่การสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้ด้วยก็ถ้าหากว่าสะดวกที่สมัครยังไงก็ลองเข้ามาสมัครกันได้เลยเนาะหรือว่าถ้าหากมีบัญชีกันอยู่แล้วก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้ไปได้เลยที่หน้าต่างการลงชื่อใช้งานอ่ะก็กดเข้าไปกันเลย อ่ะแล้วก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ส่วนตัวเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม กันเนาะโดยเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการ ให้เราสามารถจะเอ่อมาเลือกใช้งานแล้วก็ทำการกันได้แบบนี้ และแถมยังจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนของด้านนี้ให้กับเราและสามารถที่จะมาใช้งานทำการสั่งซื้อในส่วนต่างๆตัวนี้กันได้ด้วยเนาะแต่ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกและไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้หรือยอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปก็สำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินหมดกันไปแล้วก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างการเติมเงินที่ตรงหน้านี้เขาจะเป็นหน้าต่างที่เราเปลี่ยนให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาเติมเงินกันได้และแถมเป็นหน้าต่างการเติมเงินตรงด้านนี้ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยแค่ได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางพอได้มีช่องทางเข้ามาเป็นนี้สามช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันไปเพื่อได้ทำการเติมเงิน ก็ได้หากว่าเราได้เข้ามากันแล้วเลือกช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไรในการเติมเงินหน้าสามช่องทางนี้ ก็สามารถที่จะเลือกกันได้แล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายกันได้เลยหรือหากใครที่เข้ามาเติมเงินกันแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วที่ส่งตัวเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนต่างๆในเว็บไซต์ไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วพอเราได้กดย้อนกลับมากันได้เลยที่ในส่วนหน้าต่างในเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่วนหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดมาที่ในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือ การเพิ่มในส่วนของยอดผู้ติดตามหรือว่ายอดฟอลของ ไอ จี แล้วก็เลื่อนลงมาเขาก็ได้อยู่ตรงนี้ให้กับเราได้เลือกเราก็ขอเลือกอันนี้กันไป อ่าแล้วพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่ส่งตัวหมวดหมู่ที่ก็จะมาเลือกกันต่อที่ส่งตัวบริการ บริการเขาได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะขอเลือกเป็นในส่วนของบริการอันแรกนี้กันเลยก็แล้วกันอ่ะแล้วพอได้มาเลือกกันได้แล้วที่ส่งตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการกันได้แล้วทีนี้ก็ให้กดกลับมาที่ส่งตัวโปรไฟล์ ไอ จี ของเรากันเองเนาะเพื่อมาทำการเข้าลิงก์ อ่าแล้วพอได้ลิงก์โปรไฟล์ตัวเองกันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์ของโปรไฟล์จีนไปแล้ว ทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป แล้วก็พอได้ใส่ตรงนี้แล้วจำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้ปรากฏสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไม่ได้แล้วแบบนี้นะคะสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูเข้ามาดูกันได้แบบนี้และแถมในคำสั่งซื้อที่อยู่ตรงด้านล่างนี้ยังสามารถที่จะให้เช็คหรือว่าดูรายละเอียดของออเดอร์สถานะกันได้หากได้กดคลิกเข้าไปที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่ะแล้วพอท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างประวัติการซื้อที่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างให้เป็นแบบนี้ให้กับเราโดยสามารถที่จะเข้ามาเพื่อให้ไปทำการเช็คหรือว่าเข้ามาดูยอดและสถานะกันได้เป็นดีกันเลยก็ถ้าหากว่ามีใครได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องได้ยังไงหรือว่าอยากจะเข้ามาเช็คดูอะไรยังไงในส่วนตัวออเดอร์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูในส่วนตรงนั้นนี้กันได้เนาะแต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาดูกันแล้วหรือเข้ามาเช็คกันแล้วในส่วนตัวออเดอร์อาจจะมีปัญหาและเกิดข้องขึ้นมากันจริงๆอย่างที่ว่ากันไปเอาเป็นว่าสำหรับใครที่เข้ามาดูกันแล้วในส่วนตัวออเดอร์แล้วเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องก็สามารถที่จะให้กดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์ไม่ได้ที่คำว่าตั๋ว อ่ะแล้วหากเราได้เข้ามาตัวที่ส่วนตัวตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์เขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการแก้และให้มาติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ก็ถ้าหากว่าเกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องได้ยังไงก็ลองเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้แล้วก็มาทำการเลือกในส่วนของการพิมพ์หัวข้อและข้อความในการแจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินการได้แบบง่ายกันได้ด้วยเนาะหรือถ้าหากใครที่ได้เข้ามากันแล้วที่ส่วนตัวเว็บไซต์ที่ตรงด้านนี้อาจจะรู้สึกว่ามีเอ่อไม่ได้มีปัญหาและเกิดข้อได้ยังไงและได้ใช้งานกันไปรู้สึกว่าอยากที่จะลองดูเอ่อยอดมากกว่าว่าอยากจะขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะท่านผู้ชมก็ลองกดกลับมาดูกันได้ที่ส่วนตัวโปรไฟล์ ไอ จี ว่าตอนนี้ในส่วนของยอดผู้ติดตามที่ได้ส่งไปกันไปแต่เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังว่าจะเป็นยังไง อ่ะก็มันตอนนี้ของเราที่ได้ทำการไปกันไปกำลังเออเขาก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จแล้วเนาะเรารีทดลองดูก็ได้เนาะ อ่าแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะหลังจากที่ทำการซื้อกันไปแล้วก็นำออกจากโคเนาะอ่ะตอนนี้ยอดฟอลหรือยอดผู้ติดตามในตัว ไอ จี ของเราเขาได้ไปขึ้นมาจะเสร็จเป็นที่เราจริงจนครบกันแล้วก็ใช้วิธีขั้นตอนในการทำก็ยังง่ายแบบนี้กันเลยด้วยผมว่าเป็นใครที่ได้เข้ามาดูกันแล้วก็สนใจอยากที่เข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามหรือยังไม่ได้เข้ามาใช้งานทำตามอะไรก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนของลิงก์ตัวไซต์ที่ได้แปะไว้ให้ก็ได้สามารถที่จะมาใช้งานทำตามมันได้แบบง่ายกันได้เลยหรือหากใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันอยู่แล้วแล้วเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงก็อย่าลืมนะว่าในส่วนตัวเว็บไซต์มีให้ได้มาแจ้งหรือให้มาติดต่อสอบถามปัญหาแกมีกันได้ที่ในส่วนของตัวหรือหากได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วในส่วนตัวเว็บไซต์แล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาและเกิดข้องได้ยังไงเลยนะคะไปใช้งานกันแล้วรู้สึกสนใจว่าอยากที่เราแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนที่อยากให้เขาได้เข้ามาใช้งานที่ส่วนตัวเว็บไซต์ตามเองดูก็ลองกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้กันได้แล้วที่หน้าต่างก็แนะนำเพื่อนแล้วก็พอได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วทีนี้ก็มาทำการเขาเราลิงก์จากตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนแล้วก็คนรู้จักของตัวเองแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาได้กดคลิกเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้ของลิงก์เพื่อที่ง่ายจะเป็นการแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองกันได้แบบง่ายให้เขาได้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ตามกันได้แล้ว อ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่จะพูดมาแล้วด้วยเพราะในส่วนยอดผู้ติดตามหรือยอดฟอลในจีและได้ขึ้นมาจนตั้งขนาดนี้แล้วเนาะเราจะหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรืออาจจะทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขอไว้ชมกันด้วยเนาะแต่ถ้าท่านผู้ชมคนใดที่ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูคลิปลงจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ